สำหรับคลิปชุดนี้เป็น แบบฝึกหัดลอการิทึมชุดที่ 5 ซึ่งจะกล่าวถึงการใช้ตาราง Log สิ่งที่ปรากฏตาราง Log ครับเราเรียกว่าค่าแมนติซ่าซึ่งประกอบด้วยจำนวนเต็ม 1 ตำแหน่ง และทศนิยมอีก 2 ตำแหน่ง จดจำให้แม่นยำนะครับนำไปใช้ให้ถูกต้องเชิญเลยครับ การหาค่า Log จากตาราง นะครับตาราง Log จะประกอบด้วย จำนวนเต็ม 1 ตำแหน่ง แล้วก็ทศนิยม 2 ตำแหน่ง แต่ในโจทย์ข้อนี้ นะครับเป็นจำนวนเต็ม 3 ตำแหน่ง เราก็ใช้ความรู้เดิมในเรื่องการ เขียนสัญกรณ์ทางวิทยาศาสตร์นั่นคือ a คูณ 10 ยกกำลัง n โดยที่ a เนี่ยน้อยกว่า 10 มากกว่าหรือเท่ากับ 1 และ n เท่ากับ จำนวนเต็ม เพราะฉะนั้น 328 เราจึงเขียนได้เป็น 3.28 คูณ 10 ยกกำลัง 2 เพราะฉะนั้น ล็อก 328 ก็เท่ากับล็อก 3.28 คูณ 10 ยกกำลัง 2 ล็อกของผลคูณเท่ากับผลบวกของล็อกก็เท่ากับล็อก ทีนี้สิ่งที่เราหาได้จากตารางล็อกก็คือ 3.28 ครับ ก็คือค่านี้นั่นเอง ตรงนี้เป็น 3.2 แล้วตำแหน่งที่ 2 ตรงนี้ครับ เพราะฉะนั้นก็เท่ากับไปดี 0.5159 นะครับกราฟ เป็นล็อกฐาน 10 นะครับล็อกของเลขยกกำลังเท่ากับกำลังคูณล็อก เพราะฉะนั้นก้อนนี้ ก็ได้ล็อกได้ 2 ล็อก 10 ฐาน 10 ได้ 2 เพิ่มเติมนิดนึงนะครับอธิบายตาราง Log ค่าที่เราอ่านได้จากตาราง Log เราเรียกว่าค่าแมนติซ่า นะครับค่าแมนติซ่าสังเกตว่า จะมีเฉพาะค่าบวกเท่านั้น นะครับเราจะมาแก้มาดูปัญหาที่เกิดขึ้นในข้อต่อๆไปครับ การหาค่า Log จากตารางในข้อนี้ ค่าที่ต้องการหา เป็นจำนวนที่น้อยกว่า 1 เราก็จัดการให้อยู่ในรูป a คูณ10ยกกำลัง n เสียก่อน 0.000453 เท่ากับ 4.53 เลื่อนมา 4 ตำแหน่งคูณ 10 ยกกำลังลบ 4 ต่อไปคำถามของโจทย์ ล็อกของผลคูณเท่ากับผลบวกของล็อก นะครับก็ได้ล็อก 4.53 บวกด้วยล็อก 10 ยกกำลังลบ 4 ล็อก 4.53 เราสามารถ หาได้จากตารางเลยซึ่งเราเรียกว่าค่าแมนติซ่า นะครับค่าแมนติซ่า ล็อก 4.53 ตรงนี้เป็น 4.5 3 ดูตำแหน่งนี้ เพราะฉะนั้นก็เท่ากับ 0.6561 ล็อกของ 10 ยกกำลังลบ 4 นะครับล็อก 10 ยกกำลังลบ 4 ฐาน 10 ก็เท่าลบ 4 ล็อก 10 ฐาน 10 ได้ 1ครับลบเลขออกมาได้เท่าไหร่ดี ลบ 3.3439 อันนี้คือคำตอบครับ การอ่านค่าจากตาราง Log ในข้อนี้ คำถามโจทย์ต้องการทราบ ล็อก 3.457 ซึ่งไม่มีในตาราง เพราะว่าตารางมีแค่ จำนวนเต็ม1ตำแหน่งแล้วก็ทศนิยม2ตำแหน่งแต่ตรงนี้เป็น3ตำแหน่ง ซึ่งล็อก 3.457 เนี่ยมันจะต้องอยู่ระหว่าง ล็อก 3.45 กับล็อก 3.46 นั่นคืออยู่ระหว่างนี้นั่นเอง มาเริ่มกันเลยครับ หลักการพิจารณา เราจะพิจารณาเหมือนเรื่องเลขาคณิตวิเคราะห์ จุด3จุดอยู่บนเส้นตรงเดียวกันความชันต้องเท่ากัน นะครับ เริ่มจาก ล็อก 3.45 เราอ่านค่าได้ 0.5378 ล็อก 3.46 เราอ่านค่าได้ 0.5391 โจทย์ถามล็อก 3.457 สมมุติให้อ่านค่าได้ x ลำดับต่อไปเราจะตั้งเป็นสมการซึ่งคล้ายกับการหาความชันเส้นตรง คู่แรกใช้ตัวนี้เป็นตัวตั้งตัวนี้เป็นตัวลบนะครับก็ได้เป็น 3.457 ลบด้วย 3.45 ด้านขวามือเช่นเดียวกันใช้ตัวนี้เป็นตัวตั้งครับตัวนี้เป็นตัวลบ x ลบ 0.5378 มาฝั่งซ้ายมือจะใช้ตัวนี้เป็นตัวตั้ง แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวลบ กลายเป็น 3.46 ลบด้วย 3.45 ขวามือใช้ตัวนี้เป็นตัวตั้งตัวนี้เป็นตัวลบ 0.5391 ลบด้วย 0.5378 ต่อไปลบเลขก้อนแรกได้ทศนิยม 3 ตำแหน่ง 0.007 ข้างล่างทศนิยม 2 ตำแหน่ง 0.01 ขวามือเหมือนเดิมด้านล่าง ลบก็ได้ 0.0013 เราอยากได้ค่า x ตรงนี้หารกันก่อน 3 ตำแหน่งหารด้วย 2 ตำแหน่งเหลือ 1 ตำแหน่ง 0.7 ต่อไปก้อนนี้ย้ายไปคูณด้วย 0.0013 ต่อไปก้อนนี้ย้ายไปบวกด้วย 0.5378 7 คูณ 13 เป็น 91 ทศนิยม 5 ตำแหน่ง บวกกันให้เรียบร้อย ตำแหน่งที่5ไม่มีใครบวกด้วยดึงลงมา ตำแหน่งที่4 9บวก8ได้7ลดมา1ได้8 2ตำแหน่งแรกคงเดิม นี่คือคำตอบครับ สำหรับข้อนี้เป็นการอ่านค่า Log ที่ไม่ตรงกับตารางหรือค่าแมนติซ่า เป็นจำนวนเต็ม1ตำแหน่งทศนิยม2ตำแหน่ง แต่โจทย์ข้อนี้ เป็นทศนิยม3ตำแหน่งมาเริ่มกันเลย Log 2.384 เริ่มต้นด้วย Log 2.38 เราอ่านค่าได้เท่าไหร่ 0.3766 ลบ 2.39 เราอ่านค่าได้ 0.3784 คำถามโจทย์ Log 2.384 ให้มาอ่านค่าได้ x ต่อไปเราก็มาเทียบสัดส่วน ใช้ชุดแรกใช้ตรงนี้เป็นตัวตั้ง ตรงนี้เป็นตัวลบ ซ้ายมือจะได้ 2.384 ลบด้วย 2.38 ขวามือจะได้ x ลบด้วย 0.3766 ส่วน เราจะใช้บรรทัดสุดท้ายลบด้วยบรรทัดแรก ได้ 2.39 ลบ 2.38 0.3784 ลบด้วย 0.3766 การลบเลขให้เรียบร้อย ได้อะไรดีก้อนแรกได้ 0.3 ตำแหน่ง ข้างล่างได้2ตำแหน่ง ขวามือ ก้อนนี้คงเดิม ข้างล่างได้ ไปเอ่ย 0.0018 เสร็จแล้วเราจะหาค่า x นะครับมาดูก้อนนี้ก่อน3ตำแหน่งหาร2ตำแหน่งเหลือ1ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นก็เท่ากับ 0.4 ก้อนนี้ ย้ายไปคูณ ด้วย 0.0018 ก้อนนี้ย้ายไปบวก 0.3766 18 คูณ 4 8 คูณ 4 ได้ 72 72 ทศนิยม 5 ตำแหน่ง บวก 0.3766 5 ตำแหน่งบวก 4 ตำแหน่ง 0 3 ตำแหน่ง 2 ตำแหน่งแรกค่าไม่เปลี่ยน ตำแหน่งที่ 3 ต้องทดมา 1 ก็เป็น 7 ตำแหน่งที่ 4 6 บวก 7 เป็น 13 ตำแหน่งสุดท้าย ดึงลงมาได้เลย 0.37732 นี่คือคำตอบครับ การหาค่า แอนติ Log เริ่มต้น เราจะเขียนเป็น log n เท่ากับ log n เท่ากับ 4.5237 ทีนี้เราย้อนกลับไปตารางค่า log ค่า log ค่าที่อ่านได้ นะครับอยู่ระหว่าง 0 ถึง 1 ซึ่งเราเรียกว่าค่าแมนติซ่าซึ่งมีค่าบวกนะครับระหว่าง 0 ถึง 1 เพราะฉะนั้นเราต้องแยกเลขเป็น 2 กลุ่มก่อนครับ นะครับตัวเลขชุดนี้เราเรียกว่าค่าแมนติซ่าซึ่งเราหาได้จากตาราง log เลย ส่วนตัวนี้เราเรียกว่าค่า characteristic นะครับเป็นตัวบอกว่า จำนวนนั้น จะมากกว่า 1 หรือน้อยกว่า 1 นะครับน้อยกว่า 1 หมายความอยู่ว่าอยู่ระหว่าง 0 ถึง 1 ค่า characteristic นะครับจะเป็นลบ ถ้ามากกว่า 1 นะครับจะเป็นบวก เพราะฉะนั้นเราก็ไปดูตาราง log 0.5237 นะครับ ตรงกับตรงนี้พอดีเลย ก็คือได้ค่า log อะไรดี 3.34 บวกด้วย 4 เราแปลงให้เป็น log ฐาน 10 ก็เป็น log 10 ยกกำลัง 4 กระบวนการย้อนกลับ ผลบวกของ log เท่ากับ log ของผลคูณ เพราะฉะนั้นก้อนนี้จะเป็น log วงเล็บ 3.34 คูณด้วย 10 ยกกำลัง 4 log ครับ ตรงนี้เท่ากันแล้ว เพราะฉะนั้น n ก็เท่ากับ นะครับนี่คือคำตอบครับ การหาค่าแอนติ Log ในข้อนี้สิ่งที่แปลกก็คือ ค่าที่ให้หา ติดลบนะครับ มาเริ่มกันเลย แยกจำนวนเป็น2กลุ่มก่อนนะครับ คือ mantissa กับ characteristic เราจะเขียนเป็น log n เท่ากับลบ 0.4547 บวกด้วยลบ 2 เสร็จแล้วทำค่า mantissa คือก้อนนี้ ให้เป็นเลขบวกนะครับ เพราะว่า characteristic เป็นได้ทั้งบวกและลบ แต่ mantissa นะครับ ซึ่งอยู่ในตาราง log ตรงนี้ ค่าเป็นบวกครับ เราก็บวกด้วย 1 แล้วลบทิ้งด้วย 1บวกไป 1 แล้วลบทิ้งด้วย 1 ก็หน้าลบเลขได้ 0.5453 ก็หลังได้ลบ 3เสร็จแล้วก้อนนี้เราก็ไปดูจากค่าตาราง log ครับช่อง mantissa ตรงนี้เราก็เขียนให้อยู่ในรูป log ฐาน 10ครับก้อนนี้ก่อนนะครับ ก็ได้เท่ากับ log 3.51 บวกลบ 3 เขียนให้อยู่ในรูป log ฐาน 10 ก็เป็น log 10 ยกกำลังลบ 3 ผลบวกของ log เท่ากับ log ของผลคูณ ตรงนี้เท่ากันแล้ว เราจึงสรุปว่า n เท่ากับ 3.51 คูณ 10 ยกกำลังลบ 3 นี่คือคำตอบครับ ท้ายคลิปครับ อยากให้เด็กๆทุกคนหันมาสนใจเรียนคณิตศาสตร์ เนื่องจากคณิตศาสตร์เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรา ตั้งแต่เช้าจนเย็นตั้งแต่เกิดจนตาย ขอให้เด็กๆทุกคนมีความสุขและสนุกในการเรียนคณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์ขาดไม่ได้ เจอกันในคลิปต่อไปครับ